สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ เป็นประจำหลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ เรามาเจอกันตรงนี้ครับ ทางเพจของ 3plus New ชมได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้แหมโลโก้นี่เห็นชัดเจนเลยนะครับ ทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ต้องร่วมแสดงความยินดีกับแฟนของแมนซิตี้ทุกๆท่านนะครับ หลังจากที่อาร์เซนอลสะดุดแพ้วันเสาร์ให้กับฟอเรสต์แมนซิตี้เมื่อวานนี้ลงสนามโดยที่รับประกันการเป็นแชมป์ 100% เต็มไปแล้วนะครับ และแม้ว่าจะส่งชุด 2 ลงสนามก็คือให้พวกตัวจริงได้พักกันเยอะแยะเกือบทั้งทีมเลยก็ว่าได้นะครับ พวกเขาก็ยังดีพอที่จะเปิดเอทิฮัดสเตเดียมซึ่งจะเป็นการลงเล่นในบ้านนัดสุดท้ายของพวกเขาแล้วด้วย เพราะเหลือ 2 นัดในสัปดาห์นี้เป็นการเล่นนอกบ้านทั้งหมดแมนซิตี้ก็ฉลองแชมป์ด้วยการชนะเชลซีไป 1-0 แล้วก็รับถ้วยชนะเลิศเป็นการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 3 ติดต่อกันของแมนซิตี้เป็นครั้งแรกแล้วก็สโมสรที่ 5 ในประวัติศาสตร์ลูกหนังอังกฤษครับโดยบรรยากาศก่อนเกมบริเวณด้านหน้าเอทิฮัดสเตเดียมต้องบอกว่าคึกคักเป็นพิเศษครับมีแฟนบอลของทีมเรือใบสีฟ้าหรือพวก The Citizens เนี่ยไปรอต้อนรับเหล่าฮีโร่ของพวกเขาทั้งร้องทั้งเต้นกันอย่างมีความสุขสนุกสนานครับเพราะว่าแมนซิตี้การันตีการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอนแล้วหลังจากเกมวันเสาร์อาร์เซนอลบุกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ซิตี้กราวด์0-1 ก็เท่ากับว่าอาร์เซนอลแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีก 2 นัดหลังสุดติดต่อกันนะครับเพราะว่า 1 สัปดาห์ก่อนนั้นพวกเขาเล่นในบ้านก็แพ้ไบรตันคาบ้านอย่างล็อกถล่ม 0-3 มาแล้ว และในเกมนี้ครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็เปลี่ยน 11 คนแรกจากเกมยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วที่พวกเขาเปิดเอทิฮัดสเตเดียมเนี่ยถล่มเรอัลมาดริดไป 4-0 ถึง 9 ตำแหน่งด้วยกันครับเหลือเพียงแค่ 2 กองหลังคายวอลเกอร์กับมาเนลอาคันยี่ที่เป็นตัวจริงในเกมพบราชันชุดขาวแล้วก็ยังได้เป็นตัวจริงในเกมพบกับเชลซีครับและที่เห็นนี้นะครับก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของวงการลูกหนังอังกฤษและก็หลายๆชาตินะครับก็เรียกว่าเป็น Guard of Honour นะครับนักเตะของทีม เยือน อีกทีมหนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องยืนปรบมือให้กับนักเตะของทีมที่ได้แชมป์ในฤดูกาลนั้นๆเรียบร้อยแล้วก็ตบมือให้กับทีมนักเตะชุด 2 ของแมนซิตี้ที่เดินลงสนามมาแล้วครับโดยบนม้านั่งสำรองของแมนซิตี้ก็เต็มไปด้วยเหล่าซุปตาที่ได้พักนะครับทั้งเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ เควินเดบรอยอิลคาย กุโดกัน จอห์นสโตน แจ็ค กริลิช โรดี้ไปจนถึงแบร์นาร์โด ซิลวา รูเบน ดิอาสและผู้รักษาประตูเอเดอร์สันครับซึ่งคำนวณดูแล้วก็เป็นทีมที่มีผู้เล่นสำรองนั่งอยู่ข้างสนามมีค่าตัวรวมกันราวคิดเป็นเงินไทยร่วม 20,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับและถึงแม้ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะส่งผู้เล่นสำรองลงสนามเกือบยกชุดแต่แมนซิตี้ก็ยังเป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่าสิงโตน้ำเงินครามเชลซีแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ 12 นาทีแรกจากฮูเลียน อัลวาเรสโดยเป็นประตูที่ 17 ของอัลวาเรสรวมในทุกรายการในฤดูกาลนี้ถึงนาที 71 ครับแมนซิตี้ พลาดประตูที่น่าจะได้เป็น 2-0 นะครับริยาดมาเรสไหลบอลไปให้ฮูเลียน อัลวาเรสยิงจ่อๆเข้าไปแล้วนะครับลูกบอลเนี่ยแต่ถูก VAR ริบประตูคืนเนื่องจากมีจังหวะแฮนด์บอลเกิดขึ้นก่อนครับจบเกมแมนซิตี้ก็เฉือนชนะเชลซีไป 1-0 พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 ฤดูกาลติดต่อกันแล้วก็ยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 จาก 6 ฤดูกาลหลังสุดและถ้าพูดถึงการเจอกับเชลซีโดยตรง แมนซิตี้ชนะเชลซี 6 นัดติดต่อกันใน 2 ฤดูกาลหลังสุด ครั้งสุดท้ายที่แมนซิตี้แพ้เชลซีคือนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนครับปี 2021 หลังจากนั้นมาในพรีเมียร์ลีกทั้ง 2 นัดเย่าเยือน 2 ฤดูกาลแมนซิตี้ผูกปีชนะเชลซีรวมถึงฤดูกาลนี้ก็ยังเจอกันในบอลถ้วยทั้ง 2 รายการทั้งในลีกคัพและเอฟเอคัพแมนซิตี้ชนะทั้งหมดโดย 6 นัดใน 2 ฤดูกาลนี้เชลซีแพ้โดยยิงแมนซิตี้ไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวด้วยนะครับสำหรับภารกิจการคว้าทริปเปิลแชมป์ของแมนซิตี้ยังเหลืออีก 2 เกมสำคัญครับเริ่มด้วย FA คัพรอบชิงชนะเลิศที่พวกเขาจะพบกับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนก็คือเสาร์หน้านะครับที่เวมบลีย์จากนั้นอีก 1 เสาร์ครับคือเสาร์ที่ 10 มิถุนายนก็จะเจอกับอินเตอร์มิลานในรอบชิงชนะเลิศยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมในอิสตันบูลของตุรกีซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาเจ้านายใหญ่ของทีมเรือใบสีฟ้าบอกว่าซิตี้ต้องคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึงจะถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือถ้วยใบใหญ่รายการเดียวครับที่ แมนซิตี้ยังไม่เคยได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือถ้วยที่พวกเขาตั้งเป้าหมายไว้สูงสุดและ ถ้าชนะทั้งแมนยูไนเต็ดและชนะอินเตอร์พวกเขาก็จะสร้างประวัติศาสตร์ได้ทริปเปิลแชมป์เป็นสโมสรที่ 2 ของอังกฤษต่อจากแมนยูไนเต็ดซึ่งเคยทำได้เมื่อปี 1999 ด้วยครับส่วนไบรตันครับที่เปิดบ้านชนะเซาแธมป์ตันไปได้3-1 ก็เก็บเพิ่มได้เป็น 61 คะแนนจาก 36 นัดแทบจะการันตีในการได้ไปเล่นยูโรปาลีกฤดูกาลหน้านะครับสำหรับทีมเจ้านกนางนวลเพราะว่าไบรตันมีคะแนนมากกว่าอันดับ 7 แอสตันวิลล่าที่เหลือโปรแกรมอีกนัดเดียวอยู่ 3 คะแนน แล้วก็มีประตูได้เสียที่ดีกว่าถึง 16 ประตู ซึ่งก็เท่ากับว่าไบรตันจะได้ไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปเป็นครั้งแรกสุดในประวัติศาสตร์ 121 ปีของสโมสรเลยทีเดียวครับส่วนโซนท้ายตารางครับลีดส์ที่บุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด1-3 ก็ยังอยู่ในอันดับ 18 หรืออันดับ 3 จากท้ายของตารางนะครับมีเพียง 31 คะแนนจาก 37 นัดโอกาสตกชั้นของทีมยุงทองก็ต้องบอกว่ามีสูงเลยครับเพราะว่านอกจากนัดสุดท้ายในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้ 28 พฤษภาคมที่ลีดจะต้องเอาชนะสเปอร์ให้ได้แล้วยังต้องลุ้นให้เอเวอร์ตันที่อยู่อันดับเหนือพวกเขาขึ้นไปคืออันดับ 17 ไม่ชนะบอร์นมัธด้วยครับรวมถึงต้องลุ้นให้เลสเตอร์จิ้งจอกสยามทีมอันดับ 19 หรือรองบ๊วยเก็บได้ไม่เกิน 3 คะแนนจาก 2 นัดที่เหลือ ลีดส์ถึงจะอยู่รอดโดยเลสเตอร์เนี่ยจะลงเล่นนัดที่ 37 ในคืนนี้เจอกับ ทางด้าน นิวคาสเซิลนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าผลคืนนี้เลสเตอร์จะ ทำได้ดีแค่ไหนเพราะว่าถ้าพวกเขาแพ้นิวคาสเซิลคืนนี้โอกาสจะอยู่รอดก็แทบไม่เหลือเหมือนกันครับ จากพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเราไปต่อกันที่บุนเดสลีกาของเยอรมันกันบ้างครับโอกาสคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 11 ปีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องบอกว่าสดใสเลยนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้พวกเขาบุกไปชนะเอาก์สบวร์กที่เหลือ 10 คนตั้งแต่ท้ายครึ่งแรก 3-0 ครับเซบาสเตียนอาลาทำคนเดียว 2 ประตูในนาที 58 และ 84 ก่อนที่ยูเลนบรันต์จะทำประตูปิดท้ายให้ทีมเสือเหลืองในช่วงทดเวลา 90+3 ครับนี่ครับก็เป็นชัยชนะนี่เป็น 2 ประตูที่อาลาทำได้นะครับก่อนที่บรันต์จะทำประตูปิดท้ายในช่วงทดเวลาได้ ชัยชนะในเกมนี้ครับส่งผลให้ดอร์ทมุนด์ขึ้นเป็นจ่าฝูงของบุนเดสลีกาลงสนาม 33 นัดเท่ากับว่าเหลือนัดปิดฤดูกาลเพียงแค่นัดเดียวนะครับพวกเขามี 70 คะแนนนำหน้าแชมป์เก่าบาเยิร์นมิวนิกที่สะดุดหัวขมำเมื่อวันเสาร์จากการแพ้แอร์เบลาซิกคาบ้านตัวเองไป 1-3 ครับดอร์ทมุนด์ก็เลยนำบาเยิร์น 2 คะแนนนัดสุดท้ายนัดปิดฤดูกาลบุนเดสลีกานัดที่ 34 วันเสาร์สุดสัปดาห์นี้ดอร์ทมุนด์ขอแค่ชนะไมนซ์ในบ้านของพวกเขาเองก็จะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2011-2012 ทันทีครับและก็จะเป็นการหยุดสถิติการผูกปีผูกขาดการเป็นแชมป์บุนเดสลีกามา 1 ทศวรรษเต็มๆหรือ 10 สมัยติดต่อกันของบาเยิร์นมิวนิกได้อีกด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าบาเยิร์นแหมสะดุดตอนไหนไม่สะดุดมาสะดุดในนัดรองสุดท้ายก็ทำให้โอกาสที่จะเป็นแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลนี้อยู่ในกำมือของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วนะครับในฤดูกาล 2011-2012 รวมถึง 1 ฤดูกาลก่อนหน้านั้นเนี่ยนั่นคือ 2 ฤดูกาลหลังสุดที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้แชมป์บุนเดสลีกาถามว่าตอนนั้นใครเป็นกุนซือของดอร์ทมุนด์ตอนนั้นน่ะเยอร์เกนคล็อปเป็นกุนซือของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นำดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์บุนเดสลีกาเมื่อ 11 และ 12 ปีก่อนนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าดอร์ทมุนด์จะกลับไปเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2012 ได้ตามคาดหรือเปล่านะครับเรายังคงอยู่ที่ยุโรปนะครับแต่เปลี่ยนจากฟุตบอลมาดูผลงานของนักเจ็ตสกีไทยเรากันบ้างนะครับในศึกเจ็ตสกีชิงแชมป์โลก World Series 2023 สนามแรกนะครับ นักเจ็ตสกีของไทยเรากวาด 3 แชมป์โลกในสนามแรกที่เมืองเมชิลินสกี้ที่ประเทศโปแลนด์ได้ครับ เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันครับนักเจ็ตสกีไทยมีลุ้นถึง 3 รุ่นหลังจากโมโตก่อนหน้านั้นทำคะแนนสะสมนำคู่แข่งปรากฏว่าเป็นไปตามคาดครับไม่มีการพลิกล็อกเกิดขึ้นเริ่มจากแชมป์อันนี้คือชื่อเล่นเขานะครับแชมป์กสิดิตธีรประทีปซึ่งเป็นอดีตแชมป์เรือยืนที่หวนกลับมาแข่งเรือนั่งหลังจากพักไปหลายปีสามารถครองแชมป์ในรุ่นระดับมืออาชีพรุ่นเรือนั่งอาชีพ 1,100 ซีซีแต่งเครื่องยนต์ซึ่งเป็นหนึ่งใน 6 รุ่นโปรสำคัญของโลกเลยครับในวงการเจ็ตสกีวันสุดท้ายเมื่อวานนี้แข่งอีก2โมโตครับกสิดิตเข้าที่ 2 ได้ทั้ง2โมโตรวมทำคะแนนได้166คะแนนชนะรองแชมป์นักเจ็ตสกีจากฟิลิปปินส์ที่ทำได้ 149 คะแนนครับ ส่วนเดอะอ้นสุภาพภูลโสภาในรุ่นเรือนั่งกึ่งอาชีพอายุมากกว่า 35 ปีจำกัดการแต่งเครื่องยนต์ครับก็คว้าแชมป์แบบแบเบอร์เหมือนกันนะครับเข้าอันดับ 1 ได้ทั้ง 3 โมโตในวันสุดท้ายเก็บ 180 คะแนนเต็มเลยครับ ในขณะที่แชมป์ที่ 3 ของนักเจ็ตสกีไทยเราที่โปแลนด์ก็ได้จากน้องแพรครับอาทิตยาเที่ยงพูนวงศ์ดาวรุ่งสาวไทยครับในรุ่นเรือนั่งกึ่งอาชีพ 1,100 ซีซีจำกัดการแต่งเครื่องยนต์แม้จะต้องสู้กับนักแข่งที่เป็นชายนะครับแต่น้องแพรสาวของเราก็ไม่หวั่นครับน้องแพรคว้าแชมป์แบบคลีนชีทเลยทีเดียวนะครับเข้าอันดับ 1 ได้ทั้ง 3 โมโตเก็บ 180 คะแนนเต็มได้เหมือนกันครับถือเป็นความสำเร็จของนักเจ็ตสกีทั้งชายและหญิงของไทยเราสำหรับปีนี้ครับยังมีลุ้นอีก 3 สนามให้ได้ลุ้นกันต่อนะครับโดยสนามที่ 2 จะแข่งขันระหว่างวันที่ 27-30 กรกฎาคมนี้ที่ประเทศฝรั่งเศสครับ ส่วนการแข่งขันรักบี้ 7 คนชิงแชมป์อาเซียน ทีมหญิงของไทยเราก็สามารถคว้าแชมป์ได้ตามคาดครับขณะที่ทีมชายก็ต้องบอกว่าผลงานทะลุเป้านะครับเข้าชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีครับการแข่งขันรักบี้ 7 คนชิงชนะเลิศแห่งอาเซียนเพื่อทดสอบการแข่งขันรักบี้ 7 คนที่เจ้าภาพกัมพูชาไม่บรรจุเข้าแข่งขันในซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่เพิ่งจะรูดม่านปิดฉากไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสนามที่ 2 ครับแข่งขันกันที่สนามกีฬาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังสนามแรกเนี่ยแข่งกันที่สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพสนามที่ 2 แข่งที่บ้านเรามี 7 ชาติเข้าร่วมแข่งขันครับคือไทยสิงคโปร์มาเลเซียลาวฟิลิปปินส์ไต้หวันก็ถือว่าเป็นทีมแกร่งที่ขอร่วมแข่งด้วยนะครับแม้ว่าไต้หวันจะไม่ได้เป็นประเทศอยู่ในอาเซียนก็ตามรวมถึงกัมพูชาครับแม่ก็เหลือเชื่อนะครับไม่ยอมจัดแข่งรักบี้ในซีเกมส์ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพเองแต่ขอมาลงแข่งในรายการนี้ด้วยครับเพราะว่าพวกเขาไม่ได้บรรจุรักบี้แข่งในซีเกมส์นะครับในส่วนของทีมหญิงครับทีมสาวไทยเราดีกรีแชมป์ซีเกมส์4สมัยต่อเนื่องซึ่งถ้าแข่งในครั้งนี้ก็น่าจะได้แชมป์อีกนะครับก็เลยมาได้แชมป์ในครั้งนี้หลังจากเป็นแชมป์มาจากสนามแรกนัดสุดท้ายนี่ ทีมรักบี้สาวของไทยเราเอาชนะสิงคโปร์ขาดลอยเลยครับ 34-0 จุดคว้าแชมป์แบบคลีนชีทไม่เสียแม้แต่ทรายเดียวตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ขณะที่ทีมชายก็สามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีอย่างที่บอกครับก่อนจะแพ้ให้กับไต้หวันทีมแกร่งไปอย่างสนุก 10-19 จุดก็ทำให้ทีมรักบี้ชายของเราได้รองแชมป์ซึ่งผลงานของทีมหญิงและทีมชายในครั้งนี้ครับพล พันตำรวจโทกุลทนประจบเหมาะครับขออภัยเกือบเลื่อนยศไปให้นะครับพันตำรวจโทกุลทนนายกสมาคมเอ่ยปากชื่นชมว่าพัฒนาขึ้นมากครับสำหรับนักรักบี้ของไทยเรา รายการต่อไปก็คือเอเชียนเกมส์กับเอเชียรักบี้เซเว่นซีรีส์มีเป้าหมายที่อันดับ 1-3 เท่านั้น ซึ่งการเตรียมทีมได้ดำเนินการแล้วนะครับเหลือเพียงแค่การเซ็นสัญญากับพอลเดลพอร์ตหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ ซึ่งเป็นอดีตกัปตันทีมรักบี้ทีมชาติแอฟริกาใต้ครับ ขณะที่ควันหลงจากซีเกมส์ครับเราไปกันที่จังหวัดศรีสะเกษครับบรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะครับในวันนี้ชาวอำเภอขุนหาญร่วมกับเทศบาลตำบลกระหวันจัดพิธีฉลองความสำเร็จให้กับเจ้าลาดบรรจงสินสิริเจ้าของเหรียญทองซีเกมส์มวยสากลในรุ่น 67 กิโลกรัมชายครับนับเป็นเหรียญทองซีเกมส์สมัยที่ 2 ติดต่อกันของเขาคนนี้โดยขบวนแห่จัดอย่างยิ่งใหญ่ครับมีนางรำคณะครูและนักเรียนพร้อมประชาชนชาวอำเภอขุนหาญที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายพร้อมกับมีพิธีบายศรีสู่ขวัญและมอบรางวัลคนดีศรีกระหวันและการแสดง คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังชาวจังหวัดศรีสะเกษคือเสถียรทำมือด้วยครับ ส่วนที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะพลเอกเชษฐาฐานจาโรประธานมูลนิธิซีเกมส์เป็นประธานมอบรางวัลงานยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับ 32 ตำนานนักกีฬาซีเกมส์ของประเทศไทยเราจาก 19 ชนิดกีฬาเช่นนาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อนนักฟุตบอลคนดังอดีตดาวเตะดาราเอเชียของทีมชาติไทยเราครับพร้อมด้วย 2 นักตบระดับตำนานของวงการวอลเลย์บอลไทยเราที่เห็นได้นะครับปริมอินทวงศ์และคนนี้นุสราต้อมคำนอกจากนั้นก็ยังมีวิวเยาวภาบุรพลชัยนักเทควันโดที่ได้เหรียญรางวัลในโอลิมปิกเกมส์ เงือกอายสอนสวรรค์ผู้วิจิตรและฉลามนุกรัฐพงศ์สิริสานนท์สองนักว่ายน้ำหญิงและชายของไทยเราที่ถือว่าเป็นตำนานวงการว่ายน้ำไทยเช่นกันครับธีรัตน์โพพานิชราชายิมนาสติกของไทยเรารวมทั้งพลตรีสมจิตจงจอหอเผลอแพรบเดียวนะครับเป็นนายพลแล้วครับสมจิตจงจอหอก็เป็นนักมวยเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคนสุดท้ายของไทยเราที่จีนเมื่อปี 2008 หลังจากนั้นไทยเรายังไม่ได้เหรียญทองโอลิมปิกอีกเลยนะครับโดยมีนักกีฬา 6 คนที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งคณะกรรมการพิจารณาจากความสำเร็จและการสร้างผลงานเป็นที่น่าจดจำจนเป็นนักกีฬาระดับตำนานของประเทศไทยเราในหลายๆชนิดกีฬาครับ เราปิดท้ายกันที่บรรยากาศการแข่งขันกอล์ฟภายในของผู้บริหารงานสนามกอล์ฟ RSU Vista Golf Course เพื่อเป็นการยืนยันความพร้อมหลังเปิดตัวสนามกอล์ฟในส่วนของ RSU Golf Academy และการสอนหลักสูตรกอล์ฟของมหาวิทยาลัยรังสิตแบบครบวงจรทุกหลักสูตรตั้งแต่ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอกสาขาอุตสาหกรรมกอล์ฟโดยมีดร.ศศิธาราพิชัยชานรงค์ประธานกรรมการสนามเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยครับ ก็แสดงความยินดีกับ นักกีฬาที่เป็นตำนานของไทยเรานะครับในการแข่งขันซีเกมส์แต่ละยุคแต่ละสมัยที่ผ่านมาที่เห็นก็มีหลาย ๆ ท่านที่เป็นตำนานทั้งในวงการฟุตบอลก็อย่างเห็นพลตรีอำนาจเฉลิมชลิตด้วยนะครับและในวงการนักวิ่งก็ยังมีอีกหลาย ๆ คนเลยทีเดียวนะครับขอแสดงความยินดีและก็ปรบมือดัง ๆ ให้กับทุก ๆ ท่านครับทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะในวันนี้นะครับผมและทีมงานลาไปเลยพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ